สวัสดีครับ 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 ชาวพี่น้องเรือยาวจำลองนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับ การทำโขนต่อเรือนะครับ ให้แนบสนิทนะครับ ด้วยวิธีการผมนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เตรียมโขนเรือนะครับ โดยจากไม้นะครับ ก็หลายๆท่านอาจจะต่อนะครับ แต่ผมเนี่ยนะครับก็ ใช้ไม้เล่มเดียวนะครับสำหรับโขนหน้านะครับแต่ถ้าเป็นโขนหลังเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ไม้นะครับ2ตัวนะครับ ในการมาทำนะครับอันดับแรกก็คือนะครับ ไม้ในส่วนของตัวนี้สำหรับโขนหางนะครับ แล้วก็ไม้สำหรับโขนบนนะครับนำมาต่อกัน วิธีการต่อนะครับ ก็สำหรับโขนหางเนี่ยนะครับ ให้ต่อคล้ายๆปืนนะครับ องศาของหางจะเอาองศาให้มันโค้งยังไงนะครับ ก็ แล้วแต่นะครับผม แล้วก็สำหรับการต่อโขนนะครับ ตามสไตล์ของผมเนี่ยนะครับอันดับแรกนะครับก็นะครับก็ทำเครื่องหมายนะครับสำหรับโขนนะครับ โดยที่เรือผมเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ใกล้เคียงกับ เรือจริงให้มากที่สุดนะครับ โดยที่นะครับเรือจริงนะครับ มีสลักมีเงื่อนนะครับ การตรงนี้นะครับจะไม่ทำทีเดียวนะครับ เรือจริงเป็นยังไง ผมก็พยายามที่จะลองอย่างนั้นนะครับ แล้วก็พยายามปัดนะครับ ให้ได้ ให้เป็นแนบนะครับ สนิทให้มากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็นำโขนนะครับมาเทียบนะครับกับตัวเรือนะครับ แล้วก็ทำเครื่องหมายนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใช้เลื่อยนะครับในการตัดนะครับ เมื่อนะครับ โขนนะครับ กับเลื่อยนะครับ ที่เราเลื่อยเสร็จแล้วนะครับเทคนิคของผมครับ ผมก็จะใช้กาวร้อนนะครับใส่บางจุดนะครับ ให้พอยึดติดนะครับ โดยที่นะครับ เราจะเอาไม้อีกแผ่นหนึ่งนะครับ มาทำสลักข้างบนเห็นไหมครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหลาก่อนเบื้องต้นนะครับ แล้วค่อยเอากระดาษทรายนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการบากนะครับ บากข้างบนนะครับ เพื่อที่นะครับจะใช้นะครับไม้อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นแผ่นประกบบนอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็หลังจากเราที่ใช้เลื่อยนะครับทำการ บากตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ใช้คัตเตอร์นะครับ แต่งตัวของโขนนะครับ เพื่อที่เราจะใช้ แผ่นประกบอีกตัวหนึ่งนะครับ สอดเข้าไป นะครับ ภายในตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้นะครับ เพื่อจะเป็นตัวสลักนะครับ นะครับ เมื่อเราทำบากเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ไม้อีกแผ่นหนึ่งนะครับเพื่อใช้เป็นสลักนะครับโดยที่ให้เอียงขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่กาวร้อนเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ขี้เลื่อยแล้วก็ใส่กาวร้อนอีกทีหนึ่งเหตุผลทำไมถึงเอียงขึ้นอย่างนี้ครับเพราะว่า ต้องการให้กาวนะครับไหลมาแค่จุดของโขนนะครับหากไหลเข้าไปในตัวเรือนี้นะครับได้เรื่องทันทีครับผมหลังจากนั้นนะครับ ก็ใช้เลื่อยฉลุครับ หรือเลื่อยอะไรก็ได้นะครับตัดในส่วนที่เกินออกนะครับเพื่อที่ทำการปัดต่อไปนะครับ เมื่อมีการใส่นะครับตัวนี้ขี้เลื่อยแล้วก็ทำการตัดแล้วนะครับเราก็จะมีทำการปัดเห็นไหมครับปัดให้แนบกับตัวเรือให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็หลังจากนี้นะครับเราก็จะทำการค่อยๆหักนะครับหักในส่วนที่ต่อนะครับส่วนที่ผลจากการหักจะเป็นยังไงนะครับเราก็ สามารถมาต่อมาแต่งได้นะครับ ก็นะครับอันนี้ก็คือผลนะครับจากที่เราหักออกมานะครับหลังจากนี้ก็ค่อยปัดช่วยแต่งในช่วงของตัวนี้ต่อนะครับก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับในการทำโขนเรือตามสไตล์ผมนะครับส่วนถ้าระหว่างการหักตัวนี้นะครับหัก แยกออก กับตัวของเรือ นะครับติดกับเรือเนื่องจากกาวซึมไปก็ไม่ใช่ประเด็นครับไม่ใช่ปัญหานะครับเราก็ค่อยๆเอาคัตเตอร์นะครับค่อยๆซ้อนะครับเอาชิ้นส่วนที่มันหักเนี่ยมาต่อและใส่กาวอีกทีหนึ่งแล้วก็นำไปประกอบอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับก็ โขนที่ทำออกมาเนี่ยนะครับก็ จะได้พยายามแนบให้สนิทให้ใกล้เคียงกับเรือนะครับให้มากที่สุดนะครับผม ครับอันนี้ก็คือผลงานนะครับ จากที่เราทำโขนอย่างที่ผมตามวิธีขั้นตอนที่ผมบอกนะครับ ก็คือลักษณะการทำโขนลักษณะของให้สมจริงนะครับผมก็นี่เป็นลักษณะที่ทำออกมานะครับ โอเคนะครับแล้วพบกับขั้นตอนต่อไป นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ